น
อะไรหล่น หลอดหล่นไปแล้ว
หลอดอยู่กับหนู
กินไม่ไหว เอาออกก่อนเยอะเกิน อ่ายังมาไม่หมดเลยนะทุกคน เนี่ย หลายๆคนสงสัยว่ากินทำไมทำไมเห็นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ กินทำไมเหรอ หน่อยเป็นคนที่กินเก่งอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ย กินเก่งมากเป็นคนที่ชอบกิน แล้วจากเอวสามสิบกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะคะ ต้องกินไหมอะก็ต้องกินต่อไป
คุณแม่กินหมดเลยเหรอ ดูน้องกินน้ำโค้กหมดสิ